สวัสดีค่ะ อาจารย์ชันนะคะ วันนี้อาจารย์ชันก็มีไอเดียดีๆนะคะ ในเรื่องของการตั้งชื่อลูกสำหรับเด็กที่เกิดวันจันทร์มาฝากกันค่ะ ก็เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มี plan มีบุตรนะคะ แล้วก็ต้องการให้คลอดนะคะวันจันทร์ หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่คลอดน้องออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีความต้องการเปลี่ยนชื่อ สามารถนำไอเดียเหล่านี้ไปใช้ในการตั้งชื่อลูกได้ค่ะ สำหรับการตั้งชื่อลูกมงคลนะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังคงให้ความสำคัญในการเลือกใช้ชื่อมงคลให้กับลูกค่ะ เนื่องจากว่าชื่อจะเป็นสิ่งที่ติดตัวกับลูกไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การนอกเหนือที่คุณพ่อคุณแม่จะเลือกใช้ชื่อที่ถูกใจแล้ว มีความไพเราะแล้วนะคะ และถ้าหากได้เลือกชื่อที่มีความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ก็เปรียบเสมือนการปูทาง ชีวิตกับลูกนะคะ ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทราบลักษณะนิสัยของเด็กที่เกิดวันจันทร์กันก่อนนะคะ เด็กที่เกิดวันจันทร์นั้นมักจะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่าย เป็นเด็กช่างคิด มีจินตนาการบรรเจิด และยังเป็นคนใจดี สุภาพ อ่อนโยน พูดจาไพเราะ รักษาน้ำใจคนอื่นอยู่เสมอ บางครั้งอาจติดไปทางขี้อายซะด้วยซ้ำซึ่งสิ่งที่ต้องระวังสำหรับเด็กที่เกิดวันนี้คือ การเป็นคนคิดมาก อาจมีน้อยใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่เป็นประจำ อีกจุดเด่นเลยก็คือ เป็นเด็กที่มีเมตตา ขี้สงสาร ถ้าเด็กที่เกิดวันจันทร์เห็นเพื่อนกำลังร้องไห้อยู่ เขาจะเป็นคนที่เข้าไปปลอบใจด้วยความนุ่มนวล เด็กที่เกิดวันจันทร์ถ้าได้รับการส่งเสริมที่ดีก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่าย เพราะเป็นคนที่มีเสน่ห์จากนิสัยพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วค่ะ สำหรับสิ่งที่จะต้องใช้ในการพิจารณาในการตั้งชื่อมงคลค่ะ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือจำเป็นจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เวลาเกิด และก็นามสกุลประกอบค่ะ ส่วนที่2นะคะ เราก็จะควรที่จะตั้งชื่อนะคะ ผ่านหลักในการตั้งชื่อทั้งหมด 5 หลักนะคะ ได้แก่หลักทักษะปกรณ์ หลักเลขศาสตร์ หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ หลักอายตนะ6 และหลักนวนามศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นหลักการตั้งชื่อนะคะ ที่ได้รับความนิยมนะคะ มาตั้งแต่โบราณค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งชื่อนะคะ ผ่านหลักทักษะปกรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นการหลักตั้งชื่อพื้นฐานนะคะ ซึ่งหลายๆท่านนั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้โดยง่ายค่ะ สำหรับเด็กที่เกิดวันจันทร์ควรหลีกเลี่ยงการใช้กลุ่มตัวอักษรออ่างและสระทั้งหมด ไม่นับรวมถึงวรรณยุกต์ ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอักษรกาลกินีวันเกิด เพราะอาจส่งผลให้ชีวิตต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ และมีสิ่งมากมายที่จะต้องทำการแก้ไข เราไปติดตามกันนะคะว่าชื่อมงคลสำหรับเด็กที่เกิดวันจันทร์นั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับไอเดียในการตั้งชื่อมงคลค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังมองหาชื่อมงคลสำหรับน้องนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ไอเดียเหล่านี้นะคะในการตั้งชื่อก็เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปด้วยเช่นกันค่ะ ที่มีความต้องการที่จะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็สามารถนำชื่อเหล่านี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการเปลี่ยนชื่อได้เช่นกันค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะทางเรานะคะก็มีบริการในเรื่องของการตั้งชื่อมงคลด้วยค่ะ ชื่อที่เราตั้งนะคะก็จะมีการพิจารณาผ่านหลัก 5 หลักค่ะ ซึ่งเป็นหลักโบราณทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักทักษาปกรณ์ เลขศาสตร์ โหราศาสตร์ไทย อายตนะ 6 และนวนามศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นหลักโบราณที่ได้รับความเชื่อถือมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งใครนะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ชันต้องลาไปก่อนและพบกับสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ